ความดีหรือการทำดีที่ตายแล้ว the dead righteous หรือ the dead works พระเจ้าเป็นชีวิตนะครับ และความตายไม่มีส่วนในพระเจ้า ความตายคือผลตอบแทนของความบาปและการละเมิด ทุกสิ่งที่ตายแล้วไม่อาจนำมาเป็นเครื่องถวายบูชาแด่พระเจ้าได้ เช่นเดียวกันนะฮะ คนตายก็ไม่อาจทำดีเพื่อให้เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าได้ เนื่องจากว่ามนุษย์เป็นคนบาป มนุษย์เป็นคนตาย การทำบุญ การทำดี การทำตัวให้บริสุทธิ์และชอบธรรม เรียกว่าการกระทำที่ตายแล้วทั้งสิ้น พระเจ้าไม่มีผลตอบแทนหรือบำเหน็จรางวัลให้นะครับ เรียกว่าไม้ฟางและหญ้าแห้ง 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 12 จนถึง 15 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เนื่องจากว่าพระเจ้าเป็นองค์เที่ยงธรรมและยุติธรรม มนุษย์ที่ไม่รู้จักพระเจ้าที่ทำดีก็จะได้รับผลตอบแทน เฉพาะในโลกนี้เท่านั้น คือถ้าหากมีคนที่ไม่เชื่อนะครับทำดี เขาก็จะได้ดี และคนที่ไม่เชื่อนะครับทำชั่ว เขาก็จะได้ชั่วเป็นค่าตอบแทน ฮีบรูบทที่ 6 ข้อที่ 1 นะครับ เปาโลเตือนผู้เชื่อให้ละทิ้งหรือกลับใจจากการกระทำดีที่ตายแล้ว สรุปก็คือการทำดีของชีวิตเก่าเนื้อหนังที่ไม่ใช่คนใหม่ และไม่มีพระคริสต์กระทำในเรานะครับ เรียกว่าการทำดีหรือความดีที่ตายแล้ว แต่การดำเนินชีวิตด้วยตัวใหม่ ด้วยคนใหม่ และให้พระคริสต์ทำแทนในแต่ละวัน เรียกว่าการทำดีหรือความดีที่มีชีวิตอยู่